บ้านหนองหมด จากการสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน และการบอกเล่าต่อๆกันมา ที่เชื่อถือได้ว่าประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีชาวบ้านจากบ้านหนองสมณะ จังหวัดลำพูน ได้อพยพเดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงบริเวณที่ตั้งหมู่บ้านหนองหมดในปัจจุบัน เพราะเห็นว่าพื้นที่มีสายน้ำไหลผ่าน เหมาะสำหรับการปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ จึงตั้งหลักปักฐานและแบ่งปันพื้นที่ที่ทำกินกันตามความขยันและความเหมาะสม ปัจจุบัน ครัวเรือนในบ้านหนองหมดมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ครัวเรือน ความเป็นมาของชื่อหมู่บ้านหนองหมด เนื่องด้วยพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่ม และมีหนองน้ำใหญ่น้อยจำนวนมาก จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหนองหมด ซึ่งเป็นไปตามลักษณะพื้นที่ของหมู่บ้าน และเป็นชื่อเรียกขานจนถึงปัจจุบัน วิสัยทัศน์บ้านหนองหมด หมู่บ้านก้าวหน้า พัฒนาอาชีพ หลีกเลี่ยงอบายมุข ที่ตั้งบ้านหนองหมดอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอพานระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร มีประชากรรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสอง คน แยกเป็นชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน และมีครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน มีจำนวนกลุ่มกิจกรรม อาชีพ จำนวน แปด กลุ่ม ดังนี้ใช้เทคนิค สามก้าว ในการขับเคลื่อนกิจกรรม ก้าวที่หนึ่ง ผู้นำทำก่อน ก้าวที่สอง จับคู่การพัฒนา ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน มีการบริหารจัดการหมู่บ้านโดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน และมีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกต้นเดือน เพื่อรับทราบและมีแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน นำเสนอให้ประชาชนได้ทราบและดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการพัฒนาที่ยั่งยืน มีการจดบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีการส่งเสริมการออมในกองทุนชุมชนในหมู่บ้านทั้งห้ากองทุน
มีกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้ทางการเงินและดิจิทัล มีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่สมาชิก มีกลุ่มวิสาหกิจเพื่อส่งเสริมการประกอบธุรกิจของคนในชุมชน มีผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบภายในชุมชน มีการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงและมีการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างชุมชนกับองค์กรธุรกิจ มีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการผลิต มีการนำเทคโนโลยีมาแปรรูปสินค้า ผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานรับรองทำให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้ มีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาช่องทางการตลาดทำให้เข้าถึงได้มากขึ้นและเพิ่มยอดขายให้กับสินค้าเกษตรในชุมชน
มีการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้กลับมาทำการเกษตร smart farmer และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลที่สนใจได้
การพัฒนาที่ยั่งยืน ด้วยโมเดลธุรกิจ บี ซี จี สี่ กิจกรรมเด่นของบ้านหนองหมด เป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพโดยใช้โมเดลธุรกิจ บี ซี จี ประกอบด้วย หนึ่ง การปลูกข้าวครบวงจร สอง การเลี้ยงโคครบวงจร สาม การเลี้ยงปลาครบวงจร และ สี่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวหอมแผ่นดิน ด้านสิ่งแวดล้อม มีผังเส้นทางน้ำและบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ซึ่งบ้านหนองหมดไม่มีพื้นที่ป่า แต่ได้มีการปลูกจิตสำนึกในการดูแลต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบๆหมู่บ้าน และร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะตามแนวถนน มีการจัดการขยะโดยคณะกรรมการหมู่บ้านจับคู่ครัวเรือนในการบริหารจัดการขยะ จัดทำถังขยะเปียก ลดการใช้สารเคมีในภาคการเกษตร
มีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะของชุมชน มีกิจกรรมส่งเสริมการถ่ายทอดวัฒนธรรมแก่คนรุ่นหลังอุ้ยสอนหลาน มีการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและประเพณีใช้เชื่อมโยงกับการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ มีการเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายการพัฒนาภายในชุมชน มีการเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายการพัฒนานอกชุมชนเพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจภายในชุมชนมีความเข้มแข็ง มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารโดยจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวและธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช
การพัฒนาที่ผ่านมาของบ้านหนองหมด ทำให้เกิดการพัฒนาคน สังคม และเศรษฐกิจอย่างสมดุล เพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในพื้นที่ นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทุกคน